ตอนนี้เราได้มาถึงกับอีกหนึ่ง lounge ที่ดีที่สุดนั่นก็คือ Director
อืม
Lounge นะครับผม ก็คือคนที่จะสามารถเข้ามาในจุดจุดนี้ได้ต้องเป็น member แบบ พูดตรงๆว่าต้องซื้อต่างหากเลย
อืม
คือต้องซื้อยอมลงทุนที่แพงที่สุด เพื่อจะเข้ามา
เข้ามาตรงนี้
ได้นะตรงนี้ เพราะว่าใน match day เขาก็จะมีoffer พวกเรื่องเครื่องดื่มนะครับผมอาหาร แล้วก็การนั่งชม ของ stadium ที่ บอกเลยว่าประสบการณ์นั้นซื้อไม่ได้ ซื้อได้ด้วยเงินเท่านั้นครับ
ก็คือเป็นเราที่แบบว่า แพงที่สุดก็
ถูกต้อง
ว่างั้นเถอะ
ครับ
Amazing ของมันก็คือแน่นอนก็คือที่นั่งแล้วก็
อืม
พวกเครื่องดื่มที่มีระดับแต่ที่หนักกว่าคือ point of view
อืม
point of view ของมัน
ใช่
คือมันสุดมาก
ก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ตรงข้างหน้าที่นั่งที่บอกตรงๆว่า หาซื้อได้ยากมากแล้วก็จับจองได้ยากมากนะตอนนี้นะครับผมคือที่นั่งนี้ครับผมอย่างที่เราเคยพูดกันไว้ก็ต้องเป็นคล้ายๆกับ premium club card เท่านั้นนะครับผมหรือเป็น membership ที่ซื้อด้วยราคานะครับผมเพราะว่าตรงนี้ส่วนมากขนาดเป็น hospitality จริงๆ ก็จองยากจริงๆเลย
อืม
Arsenal เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับผมที่พูดตรงๆว่า พวก seat อย่างเงี้ยหรือ membership อย่างเงี้ยคือหูฉีกมากๆเลยนะครับจะต่างกับอีกหลายๆทีมนะครับผมแต่มันมีความดีก็คือ เก้าอี้นี้นั่งแล้วหลับได้เลยนะครับผมถ้าง่วงนะ ก็หลายอย่างเลยมันมีเป็นคล้ายๆกับ padded seat มันก็จะมีความนุ่มของมันเกรดพรีเมียมในการที่แบบ แขกเขาได้ลงไปนั่งนะครับผมแล้วก็ชมวิวของ Emirates Stadium นะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วว่า The Gunner นะครับผมเป็นการเชียร์ที่แบบดุเดือดมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง away game หรือ home game นะครับผมคือ The Gunner ก็คือเขา support ทีมเขาโดยเฉพาะนะครับผม ก็ อย่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับผมมันจะมีของหลายประเทศที่เป็นคล้ายๆกับ เป็น Arsenal Support เป็นจะเขาก็จะติดแบนเนอร์ให้เหมือนสโมสรต่างๆนะครับผมอย่างที่เราเห็นได้ชัดตอนนี้ส่วนมากมันจะเป็นของทางเครือ Emirates มากกว่า หรือออกไปทางดูไบหรือทางนั้นมากกว่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าสปอนเซอร์ของ Arsenal หรือเจ้าของ Arsenal เนี่ยเขาก็มีเอี่ยวในการ ร่วมสนับสนุนสปอนเซอร์ของทางซาอุเยอะมากเกินไปนะครับผม ถ้าสำหรับใครที่เคยมาดู Arsenal แล้วคิดว่าที่นั่งตรงไหนดีที่สุดก็ลองแนะนำมาครับผม่ว่าเราควรที่จะไปนั่งตรงไหนเพื่อให้การรับชมบอลเนี่ยมันมีอรรถรสมากที่สุดนะครับผม
ใช ครั้งหน้าชิดติดขอบจะได้พาไปนะ
ใช่ชิดติดขอบเราจะได้พามา เมื่อกี้อยู่ๆผมก็แอบเห็นว่าทาง Arsenal เขาได้ขึ้นป้ายแบนเนอร์ก็คือตรงนู้นเลยไม่รู้ว่าตากล้องเห็นเปล่า เขาจะมีที่เขียนว่าตัว P 38แล้วก็ตัว
ค่ะ
W 26นะครับผม
W
แล้วก็มี D 12 แล้วก็ L0 มีใครรู้บ้างว่าความหมายนั้นนะครับผม มันคือความหมายว่าอะไรนะครับผมลองคอมเมนต์บอกมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เรารู้กันว่า Arsenal เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีความ เขาเรียกว่าอะไร
โด่งดัง
โด่งดังโด่งดังเหมือนเสียงเคาะใช่ใช่ สิ่งที่พีคที่สุดก็คือเวลานักเตะมานะครับผมเขาจะใช้ทางเดินนี้โถงทางเดินนี้แหละ จากตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินเข้ามาทางนี้แล้วก็มันจะมีห้อง press conference ตรงนู้นตอบคำถามนักข่าวนะครับผมเกี่ยวพวกโค้ชพวกอะไรสัมภาษณ์ก่อนเกมสัมภาษณ์หลังเกมทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดนะครับ เวลาที่นักเตะลงจากรถบัส ก็จะลงมาจากตรงนี้ใต้สนามของ
อืม
Arsenal เป็นที่จอดรถข้างในของ Arsenal โดยตรง จะไม่ไปวุ่นวายเกี่ยวกับข้างนอกเขา ก็จะมีความเป็นส่วนตัวของทีม match day นิดนึง เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ เห็นตาโลโก้ ก็เป็นอีกหนึ่งจิตวิทยาที่สนามเขาสร้างไว้ให้นักเตะเวลาเข้ามาจะได้รู้สึกฮึกเหิมแล้วก็ สามารถสู้ได้กับทุกๆทีมนะครับผม ส่วนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยพีคที่สุดเลย มันเป็น time capsule ฝังเมื่อปี 2004 นะครับผมวันที่ 28 เดือน
ตอนนี้ยังไม่เปิด
October October ภาษาไทย เดือนอะไรตุลา
ตุลาคม
ตุลาถามว่าผมรู้ได้ไง ไม่ต้องสืบครับผมนู่นเขียนป้ายติดไว้อยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ
ใช่
ใครอยากรู้ก็ไป
time capsule
อ่านเอานะ
ใช่
ไป
ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่
อืม
เขายังไม่บอกใช่ไหม
ต้องลุ้นเอา
ต่อไปก็จะเป็นพวก exhibition แล้วว่าประวัติความเป็นมา นักบอลเป็นยังไง นี่ไงถ้วยสีทอง
เออถ้วยทองมาอยู่ตรงนี้
นี่ใช่ไหมคนนี้
ใช่อองลี่
อองลี นี่คือถ้วยทอง ของอาร์เซนอล
สนามอาร์เซนอลนะครับผมเป็นอีกหนึ่งที่มีข้อมูลอยู่ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเสาหรือเป็นกำแพง เขาก็จะขึ้นบอกหมดว่าตั้งแต่ เรียกว่าอาร์เซนอลนะครับผมเขาก็จะมีขับเป็นกัปตันทีม มีชื่อ list ขึ้นมายาวเหยียดเลยว่าใครเป็นใครบ้างของแต่ละปีนะครับผมหรือของแต่ละยุคเนี่ยก็เริ่มมาจากนู่นตั้งแต่เดวิสเลยจนถึง ล่าสุดเลยก็คือเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากของสนามอาร์เซนอลเพราะว่าเขาไม่มีไกด์ทัวร์แต่ว่าพูดตรงๆว่าเขามีข้อมูลทุกอย่างให้แบบ
ให้เรา
ใช่ให้คนที่เขามาทัวร์เนี่ยรู้ทุกอย่างเลย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือคนนี้
เชสฟาเบรกาส
เชสฟาบิกาสหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ผม พูดตรงๆว่าคลั่งไคล้มาก เพราะเขาเป็น หนึ่งในอดีตผู้เล่นที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับผม
โอเค
ล่าสุดก็เนี่ย
กาด
บริการครับผม สุดหล่อของทีม
สุดยอด ถ้ามาแล้วเราแบบว่าพยายามเก็บรายละเอียดมันก็จะรู้หมดเลยไม่จำเป็นต้องใช้ทัวร์
ใช่
เลย
แล้วตรงนี้เขาก็จะมีตรงถ้วยทองนะครับผม
คือ ผมจะไปถ่ายกับถ้วยทองถ่ายผม
ได้ครับ
ถ้วยทองหรือขนมถ้วยทอง
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีคล้ายๆกับเป็นถ้วยทอง ถ้าต้องการที่จะถ่ายดีเขาก็มีช่างกล้องให้ แต่ว่าคุณก็ต้องเสียตังค์ให้เขาอะไรประมาณนี้ นะครับผม คุณก็ได้แค่ชมอ่ะตอนนี้
ตรงนี้คือ ใครรู้ดีนะเป็นยุคไร้พ่ายครับ
ทันด้วยทัน
ครับ
ยุคไร้พ่ายของอาร์เซนอล
นี่ก็คือใช่เป็นยุคไร้พ่ายของอาร์เซนอลด้วย
ที่บอก
อันนี้คือ
ยุคที่
ยุคไร้พ่าย
ดีที่สุดของทางอาร์เซนอลในช่วงหนึ่ง
ก็คือชนะติดต่อกัน
ใช่
ครับ
49 เกมไม่แพ้เลยนะคะ
49
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่อาร์เซนอลเขาทำได้ดีที่สุดนะครับ
สุดยอด ช่วงปีอะไรเนี่ย2003
2006 ถ้าผมจำไม่ผิด 2000 2000 อะไรครับ 2004 2000ปี
2 3 2 4
2003 ปี 2004 อาร์เซนอลนั้นไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าชนะเซาท์แฮมป์ตันครับผม แมตช์แรก 6 ประตูต่อ 1 นะครับผม แล้วก็มีซันเดอร์แลนด์นะครับผม 4 ประตูต่อ 0 เอเวอร์ตันจนถึงแมตช์สุดท้ายเป็นทางแอสตันวิลล่านะครับผม ที่เคยเจอมานะครับผม
3-1 เลย ต่อไปเป็นโซนที่เราตื่นเต้นที่สุดคือเวลานักเตะเขาจะออกไปสนาม
อืม
เขาจะไปทางไหนกัน
ใช่
สวยมาก
นี่คือโถง นี่คือโถงของ ทางเดินของอาร์เซนอล นะครับผม ตอนที่นักเตะ เขาออกมาหรือทีมงานสตาฟโค้ชออกมาเขาใช้ทางนี้ นะครับผม เป็นของ The Gunner นะครับ
มาเพื่อเตะนะคะ
ใช่ครับ อย่างมืด
อย่างมืดเลย วันนี้ฝนตก
นี่นะครับที่ทุกคนรอคอย
การดูแลหญ้ามันก็จะคล้ายๆกันของทุกๆทีมนะครับผมเขาก็จะมีการดูแลหญ้าแบบใช้แสง ใช้ไฟแบบที่เป็นไฟโดยเฉพาะนะครับผมของ สนามฟุตบอลในอังกฤษครับผม สิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือน้ำไม่ท่วมเหมือนบางประเทศนะครับผม
ไม่ต้องเล่าก็ได้
ก็อย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือเนี่ย มันจะเป็น slope ลงนะครับผมเป็นเนินลงนะครับผมแล้วก็จะมีท่อถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ก็จะมีท่อฝังอยู่ข้างใต้ เวลาที่น้ำขังหรือแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็แค่ยกตัวหญ้านั้นออกนะครับผม
และที่เป็นสีสีเรดาร์อันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้เป็นไฟที่เขาใช้ดูแลแล้วก็เพาะของพวกหญ้าโดยเฉพาะนะครับผม
ให้หญ้าสุขภาพดี
ให้หญ้าสุขภาพดีครับผม
ฮัลโหล นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็คือ staff ที่นี่แบบว่าน่ารักมาก แล้วก็อัธยาศัยดีมาก friendly มาก แล้วก็ทุกคนดีกับพวกเราหมดเลยค่ะ
อืม
ประทับใจ
พีคที่สุดครับผม ใครอยากรู้ว่าการตัดสินแต่ละแมตช์เนี่ยมันถูกต้องไม่ถูกต้องดูตรงนี้นะ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเสียบปลั๊กเข้าตรงนั้นโทรทัศน์ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม คือครั้งแรกเลยที่เราเห็นที่นั่งของ VAR อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากที่ยังไม่ค่อยเห็นสำหรับบางสนามนะครับ หลายคนบอกอยากรู้ว่าทางที่นั่งของโค้ช กับ
เขาอยู่ตรงไหนกัน
อยู่ตรงไหนก็เนี่ยตรงนี้ครับผม แต่ว่าแย่หน่อยเพราะว่าเขาเอามาคลุมไว้เพราะว่ากลัวฝนตกนะครับ ปกติเราจะได้วิวสวยๆจากตรงนี้นะครับผม
อ๋อ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเบาะหนังนะคะทุกคนข้างใต้
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสีแดงเป็นลวดลายอย่างสวยงาม
ใช่
ตอนนี้คุมไว้กันฝน
กันฝน ก็สุดยอดมาก
คลุมไว้กันฝนนะ
ถือเป็นสนามที่มี element ให้ดูเยอะ
อืม
แล้วก็แบบหลากหลายมาก
อืม
นี่ก็โชคดีให้ได้มาเห็นตอนที่เขากำลังแบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยบำบัดหญ้าเหรอ
บำรุง
บำบัด
บำรุงบำรุงรักษาหญ้า
บำรุง ใช่
So how long have you been an Arsenal fan?
For me, just like 2 years ago or 3 years ago, but for them it's for long time.
Just for today. Nah, kidding.
Did you fall in love with the club when you come over like?
But it's the first time for me to come to tour London.
It's not bad, eh?
Yeah, it's very nice. But the weather is not very clear.
Yeah, it's a bit.
Anyway, yeah, but I like that.
I don't. <laughs> I need a bit of sun.
Yeah, me too. It's like a bipolar.
It is.
You're here?
I'm here.
Okay. Let me grab my. And then you go back to Thailand or
Yeah, but I'm one of the fan of the Arsenal, so that's why, yeah.
you Arsenal? Yeah. So you're one of the intelligent ones. <laughs>
<laughs> Thank you. You too.
Are you studying as well?
No, they are work.
I'm working.
No, I'm working.
You're working here.
Yeah.
Yeah,
Are you from Thailand?
Yes.
we are from
But they work in London.
Yeah, they work.
Okay, cool. You Arsenal fans?
Yes.
Yeah, we are
Yeah.
I'm a Chelsea fan.
Arsenal fan.
Cool, cool. Huh?
We are Chelsea fan.
I'm a Chelsea fan.
Chelsea.
Chelsea fan. We are Chelsea.
No one's perfect. No one's perfect.
No, it's just kidding.
No, you're not. You're Arsenal fan. Yeah.
Yeah.
No, if you look Arsenal because you're smiling. You see?
Uh-huh.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Have a good day.
Have a good day.
Have a good day. Because I try to get the one. Yeah, you can check with me. Like, okay, เอานี้ก่อน เสื้อของทุกคนที่เป็นนักเตะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่เกือบจะสุดท้ายแล้วคือจุดที่ 13
I want to see it. Yeah, let's take a check because I like it. It's nice. Yeah, wear it. It's good.
<laughs> It's his channel. You can follow him.
It's a good. I like it. No, it's good.
He an influencer from Thailand.
Ah, very cool.